สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ครับค่ำนี้ตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตอยู่กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับไปเริ่มกันที่การแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็ได้เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันประจำปีนี้สนามที่
ค่ะ
สี่ กับรายการชิงถ้วยพระราชทานควีนสิริกิติ์ที่เวโลโดรมหัวหมากครับมีพลเอกเดชาเหมกระศรีรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีนะครับตลอดทั้ง สาม วันของการจัดการแข่งขันเขามี สอง นโยบายที่นำมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้เรียกว่าเป็น
อืม
สอง โครงการหนึ่งคือโครงการคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
หมายความบุหรี่ธรรมดาก็ไม่ด้วยนะ
อา
ไม่ใช่ว่าไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวเพื่อต่อต้านการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในหมู่เด็กและเยาวชน ซึ่งทุกวันนี้ระบาดหนักมาก
ใช่ค่ะ เข้าไปสู่กลุ่มเด็กๆนะ ประถมก็ยังมีด้วย
ใช่ คือมีเพื่อนเป็นครูประถมแล้วยึดได้ทุกวันอ่ะอันนี้น่ากลัวมากนะ
ค่ะ คือมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันไม่มีกลิ่น มันเสมือนว่าอะไรนะ มีกลิ่นผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย มันคือแต่ว่าพิษภัยมันมากมายจริงๆนะคะข้อดีของจักรยานที่บอกว่าไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำได้ดีมากๆสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ถูกต้อง ซึ่งโครงการที่สองต่อเนื่องเลยก็คือกีฬาสีเขียวนะครับเน้นการใช้ทรัพยากรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่วนใน part ของนักกีฬาเนี่ยชุดเตรียมซีเกมครั้งที่สามสิบสามปลายปีนี้นายกสมาคมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าทุกคนผ่านการทดสอบสมรรถภาพอยู่ในเกณฑ์ดีเดี๋ยวจะรอดูผลงานในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ห้า แปดถึงสิบ สิงหาคมที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากพอเสร็จแล้วก็จะตัดตัวนักกีฬาชุดซีเกมครับ
ซีเกมตอนนี้จากการประเมินเนี่ย เราทดสอบร่างกายไปอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก นะครับก็ผ่านเกณฑ์ นอกจากนั้นนักกีฬาก็เข้ม ในการฝึกซ้อม เราจะไปตัดตัวนักกีฬาสนามสุดท้ายที่จังหวัดตาก นะครับจังหวัดตากเนี่ยนะครับเราจะตัดตัว ว่า คนไหนเป็นตัวจริงคนไหนจะลงแข่งขันนะครับงั้นนักกีฬาทุกคนตอนนี้ก็ เต็มที่นะฮะเพราะว่าเขาพลาดโอกาสเนี่ย ซ้อมมาหกเดือนแล้วนะครับก็ให้ตั้งใจฝึกซ้อม
สำหรับการแข่งขันนะคะ พาไปดูประเภท Elimination รุ่นทั่วไปชาย และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชาย แข่งพร้อมกันเลยนะคะ ที่เวโลโดรมหัวหมาก คัดนักกีฬาที่ช้าที่สุดของแต่ละรอบ แล้วก็ตัดออกค่อยๆ ตัดออกกันจากการแข่งขันจนเหลือ สอง คนสุดท้ายมาตัดสินแชมป์ค่ะ ปรากฏว่ารุ่นประชาชนชาย ปฐมภพพลอาจทัน อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ในเสื้อสีฟ้า นักปั่นทีมชาติไทยจากทีมกองทัพอากาศ คว้าแชมป์สนามนี้ไปครองค่ะรองแชมป์เป็นศักดิ์ชัยพอดีงาม ทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิ ขณะที่ผลการแข่งขันรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปี แชมป์ตกเป็นของณัฐกฤษแก้วน้อย วัย ยี่สิบ ปี จากทีมศูนย์ฝึกจักรยาน Fisherman Friend กองบิน สี่สิบหก พิษณุโลกนะคะ แล้วก็อันดับที่สองเป็นธนายุทธพาหวนจากทีมราชนาวี แอนด์ เอช ซี ซี ที ค่ะ